มาแล้วครับผม เหมือนเดิมครับผมปรับแรงลม อยู่ที่ เก็บ2 บาร์ครับผม ขอถอดแมส รอบแรกนะครับให้เรา test ก่อน test สีที่จะพ่นนะครับ test ใส่กระดาษเนี่ยครับที่เราปิดอยู่ข้างๆครับแต่อย่าไป test ให้มันเปียกนะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการสีซึมเข้าไปข้างในได้ ก่อนพ่นครับ สำคัญที่สุดเลย อย่าลืมเด็ดขาดเลยขั้นตอนนี้ต้องมั่นใจที่สุดเลย น้ำยาเช็ดคราบครับ ของผลิตภัณฑ์ของ นิปปอนเพนท์เขาครับ เช็ดนะครับเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยหมดก่อนเลยทุกที่ อันนี้เราจะเป็นการ กันชนเราจะเป็นการซ่อมครึ่งตัวนะครับ ท่านผู้ชมเพราะว่าการที่เราซ่อมครึ่งตัว เราต้องการให้สีมัน เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ฝั่งนู้นก็ไม่ได้มีรอยอะไรก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปซ่อมของเขาทั้งหมดตัวนะครับ กับที่เราทำ รถ มันอุบัติเหตุเฉี่ยวชนฝั่งนี้มา ถามว่าซ่อมทั้งตัวได้ไหมครับถ้าซ่อมทั้งตัวดีกว่าครับผม แต่ด้วยเหตุผลทางลูกค้าก็ เขาประสงค์ที่จะซ่อมแบบนี้ครับผม เนี่ยครับเช็ดให้มันละเอียดครับผม คราบมันคราบอะไรมันจะได้ไม่มีครับปัญหาในการซ่อมสีความสะอาดนะ เนี่ยครับแล้วเราก็ทำการ เทน้ำทิ้งก่อนครับ นี่ครับ แล้วก็เป่าลมให้แห้งครับผม ก่อนจะพ่นจริงนะครับต้องเป่าลมให้แห้งครับผม ก็ถือว่าเป็นการเป่าไล่เม็ดฝุ่นไปในตัวด้วยครับที่มันจะติดอยู่ตามกระดาษตามอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยครับ เป่าให้แห้งสนิทเลย เริ่มจากตรงที่มีสีโป๊ก่อนเลยนะครับกับสีรองพื้น สีบอลอย่าพ่นบังคับอย่าให้ลายครับผมปัญหาของสีบอลก็คือ การลายของสีครับ กึ่งเปียกกึ่งรวยครับผมรอบแรก กึ่งเปียกกึ่งแห้งค่อยๆรวยไปครับผม การพ่นแบบนี้เป็นการ พ่นแบบนี้คือกึ่งเปียกกึ่งโรยคือการที่เราจะ ทำให้สีของเขารู้แล้วนะครับว่าเรากำลังจะพ่นสีเพื่อตรวจสอบ ความสะอาดหรือความเรียบของผิวงานถ้าเกิดเราไปพ่นเลยเปียกเลยโอกาสที่จะขึ้นซีมิไนท์ ก็มีครับผมที่เป็นดวงๆอะครับ คือการบ่งบอกเขาว่าเรากำลังจะพ่นสีเขานะครับอะไรประมาณนี้ ผมใช้ศัพท์นี้นะส่วนช่างคนอื่นผมก็ไม่รู้ครับเพราะว่าผมเรียนมาแบบนี้ครับผม เรียนมาด้วยประสบการณ์ตรงด้วย ย้ำนะครับว่าผมจะเน้นพ่นตรงที่มีสีรองพื้นก่อน เพื่อให้สีของเขามีการกบตัวก่อน คือไล่ตั้งแต่เขายังไม่เหมือนนะครับไล่ขึ้นมาให้มันสีของเขามันเหมือนก่อนนะครับ เนี่ยครับนี่เป็นสูตรของทางผมครับผม ผมก็อยากจะใส่แมสแต่มันไม่ค่อยดังครับ พ่นไปเรื่อยๆครับผมไม่ต้องไปกลัวไปเกรงไม่ต้องอะไรครับผม เรามั่นใจสักอย่างว่าพื้นเราดีนะครับ เนี่ยครับ ปัญหาของการทำสีไม่ได้อยู่ที่ สี จริงหรือว่า สีอะไรนะครับปัญหาของการทำสีคืออยู่ที่พื้นที่เราทำครับผมว่าพื้นของเรามีความแข็งแรงมากแค่ไหน สีจริงเป็นแค่สีที่ทำให้ดู เหมือนกันทั้งคันครับผมคือสีที่พ่นทับลงไปให้มันเป็นสีนั้นครับ สีจริงจะอยู่บนชั้น รองจากแลกเกอร์ครับผมแต่ ไอ้ที่มันจะแข็งแรงไม่แข็งแรงนะครับก็คืออยู่ด้านใต้ของสีจริงนี่แหละครับตั้งแต่ที่เราทำพื้นขึ้นมา ช่วงรอยต่อนะครับเราจะไม่ปัดสีจนถึงนะครับเพราะว่าเราจะเป็นการไล่เฉดสีให้เหมือนกันครับผม เพราะการผสมสีแต่ละครั้งหรือเป็นสีเบอร์หรือเป็นสีอื่นทุกครั้งนะครับจะไม่มีความ 100% ของสีครับ แน่นอนเลยเพราะว่าผมผ่านมาเยอะแล้วกับไอ้ประสบการณ์นี้ มั่นใจว่าเหมือนแน่นอนก็ชนบานไปเลยครับ สุดท้ายก็ต้องได้ทำ2 รอบ 3 รอบครับผม ไม่ได้อยู่ที่ช่างผสมสีอย่างเดียวเลย <laughs> ผมก็คิดแล้วว่ามันจะไม่เหมือน ผมก็ยังจะล้านอีก จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับผมก็มั่นใจ พ่นใส่แผ่นเทียบยังไงก็เหมือน เหลือเกิน พอพ่นจริง ไปคนละทิศคนละทางก็มีครับผม มุมแสงมุมประตูมันหลอกครับ ผมก็เลยตัดปัญหาที่ผมจะไม่ซ่อมชนบานทีละบานแล้วนะครับ ปัญหาชนบานของผมมันจะได้ไม่เกิดขึ้นซ้ำขึ้นมาอีกผมว่า ช่างสีทุกๆคนก็คงจะเข้าใจนะครับว่า ประสบการณ์การทำสีเป็นยังไง ส่วนบานหลังผมจะทำเป็นการปัดไปครับผม ให้สีเก่าเขายังคงเหลือครับ ขั้นตอนต่อจากนี้ไปก็จะเป็นขั้นตอนการลูบผ้าเหนียวนะครับ แต่วันนี้ผมคิดว่ามันเย็นแล้วครับน่าจะไม่ทันครับผม ในรอบต่อๆไปก็อาจจะเป็นคลิปหน้าครับผม ผมก็จะมาทำให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ